นี้ผมก็มาที่กรมพัฒนาที่ดินนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กรมพัฒนาที่ดินก็ แต่ตอนนี้เป็นสำนักงานเกษตรอำเภอ จังหวัดกบินทร์บุรีเนาะผมก็มาเอา นี่ไตรโคโดมานะครับผม จริงๆแล้วต้องไปที่กรมพัฒนาที่ดินถึงจะมีครบ แต่อันเนี้ยเป็นแค่ สำนักงาน เกษตรอำเภอนะฮะก็เหมือนเหมือนเป็นสาขาย่อยนั่นแหละเขาก็มีบ้างแต่ว่ามีไม่เยอะมากนะครับผม แต่ผมก็ได้มาละผมได้มาเป็นตัวเหมือนพวกวิวเรียครับผมกำจัดแมลงเนาะ นะครับแล้วก็ได้ สารหมักดินเนาะเป็นซุปเปอร์พอดอหนึ่งนะครับผมหมักดินปลูกนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้พอดอสองที่นิยมใช้กันก็คือเอาไว้ทำน้ำหมักเนาะ นะครับ นะน้ำหมักน้ำหมักผลไม้น้ำหมักปลานะครับน้ำหมัก ไล่สารแมลงต่างๆนะครับผมนี่เขาก็จะมีบอกไว้หมดวิธีการใช้เนาะว่าอะไรอยู่ด้านหลังนะครับผม นะครับเพื่อนศึกษาได้ใน YouTube อะไรพวกนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมก็ คงจะเท่านี้ก่อนเนาะก็เพื่อนมาขอได้เลยมีทั้งหมดสิบสองพอดอเนาะ นะครับ ครับหลังจากที่ หนุ่มไปเอาสารเล่นพลสองมาแล้วนะครับผม ที่กรมพัฒนาที่ดินนะครับผม นะครับหรือเกษตร เกษตรประจำตำบลก็ได้นะครับลองสอบถามดูแต่เกษตรประจำตำบลจะมีไม่เยอะนะครับพวก สามพลสองพอมีแต่ถ้าไปกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยมีเยอะแน่นอนนะครับ นะฮะ ก็หนุ่มก็จะมาทำการ หมักนะครับผม นะฮะแต่ก่อนอื่นนะครับมาดูประโยชน์ของของเขาก่อนนะครับพลสองเนี่ย นะครับ สรรพคุณเขานะครับช่วยการเจริญเติบโตนะครับผมของพืชนะฮะ นะครับช่วย เอ่อเสริม เสริมดอกออกผลนะครับผม คุณภาพ ของ ผลผลิตของพืชนะครับกระตุ้น การงอกของเมล็ดนะฮะ เพิ่มการย่อยสลายของ วัชพืชนะครับผม นะครับมาดูอัตราการใช้นะฮะ ก็ ให้หมักในถังห้าสิบลิตรนะครับผม โดยการที่เราใช้น้ำนะครับผม นะฮะทั้งหมดนะครับสิบลิตรนะฮะวิธีวิธีทำนะครับผมนะดูวิธีทำนะครับ นะครับเราก็ใช้เอ่อ หนึ่งซองนะครับเราใช้น้ำสิบลิตรนะครับใส่ในถังห้าสิบลิตรนะเขาว่างั้นนะครับผม ตามเขานะฮะ นะครับก่อนเรามาถึงปุ๊บเราก็ฉีกฉีกนะครับผม ฉีกใส่ไปเลยนะครับในถังในน้ำสิบลิตรเนี่ยนะครับหนึ่งซองนะครับคนนะครับคนฉีกซองแล้วคนนะครับห้านาทีนะครับผม คนทิ้งไว้ห้านาทีเสร็จปุ๊บนะครับเรานำวัชพืชต่างๆนะครับผมนะครับหนึ่งเลยครับมีกากน้ำตาลนะครับผม นะครับใส่ในถังนะครับผมถังหมักขนาดห้าสิบลิตรนะครับที่เขาบอกนะครับผมแล้วก็ เทสารละลายซูเปอร์พอดอสองนะครับหนึ่งซองลงไปนะครับในถังนะฮะ ทีนี้ถ้าเพื่อนจะทำเยอะนะครับผมก็พูดง่ายว่าน้ำสิบลิตรเนี่ยให้ใช้หนึ่งซองถ้าเพื่อนใช้ห้าสิบลิตรเพื่อนก็ใช้ห้าซองนะครับผม นะครับ แล้วก็คลุกเคล้ากันไปนะครับผม โดยปิดฝานะครับไม่ต้องสนิทนะครับผม นะมาดูอัตราการใช้เนาะเขาให้ฉีดพ่นทุกสิบวันนะครับอัตราการใช้ก็คือพูดง่ายว่าหนึ่งลิตรต่อน้ำห้าร้อยลิตรนะครับผมที่เขาบอกไว้แล้วนะครับหนึ่งลิตรต่อน้ำห้าร้อยลิตรนะเพื่อน นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ใช้กันดูนะครับ เขาบอกคำแนะนำนะครับควรปรับปรุงดินด้วยปุ๋ยอินทรีย์นะครับผม และสารเร่งพดสองในที่ร่มนะครับผม โอเคอันนี้มาดูวันหมดอายุนะครับ expire date ของเขาอยู่ที่ ยี่สิบสาม เดือนหก ปีหกเจ็ดนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำการ ฉีกเลยนะครับผมใส่ไปนะครับผม อ่ะมาดูก่อนผลไม้ที่ผมเตรียมคืออย่างนี้ครับเพื่อนที่ผมดูนะเขาบอกไว้นะ มีพวกเอ่อพวก ปลาปลาพวกนี้ก็ได้นะฮะผมให้ดูก่อนวัสดุที่ใช้นะครับผมนะครับจะเป็นเอ่อ น้ำหมักชีวภาพของปลาเราใส่ไปด้วยก็ได้นะครับหรือหอยเชอรี่ก็ได้นะครับ ใส่ลงไปในถังได้เลยนะครับผม นะครับสิบกิโลกรัมนะครับผมก็ได้เออไม่ใช่อย่างนี้โทษทีเขาบอกเลยว่า ถ้าเป็นหอยเชอรี่เนี่ยให้ใช้สามสิบ สามสิบกิโลผลไม้สิบกิโลนะครับกากน้ำตาลสิบกิโลแล้วก็น้ำสิบลิตรนะครับผมเขาบอกไว้อยู่แล้วนะครับผมเพื่อน นะครับแต่บวกลบได้เพื่อนไม่ต้องซีเรียสครับนะฮะ เรามีเท่าไหนเราใส่เท่านั้นแหละครับผมนะครับแต่ให้ใกล้เคียงนะครับให้ใกล้เคียงเพราะเดี๋ยวเราเวลาปริมาณที่เราไปใช้เนี่ย ฉีดพ่นเนี่ยมันจะได้ตรงสูตรพอดีนะครับว่าใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับผม โอเค อ่าผมมาดูที่ผมมีนะครับผมมีแตงโม มีต้นกล้วยนะ นะครับแล้วก็มีสะเดาเนาะนี่มีสะเดาแล้วก็ มีนี่อ่า เขาเรียก อ่ายอด ยอดยอดอะไรมาเลวะ มาตูมมาเลอ่ามาตูมมาเลนี่ เรียกมาตูมมาเลมาตูมแขกนั่นแหละนะครับผมนะเอามาใช้ด้วยแล้วก็มีต้นอ้อยนะฮะอ้อยอ้อยอันนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมาสับแล้วก็ใส่ลงไปพร้อมกับพอดอนะครับเดี๋ยวผมฉีกซองเสร็จก็ กวนซองในน้ำในถังนี้นะครับผม นะครับตามทำสูตรเข้าไปนะครับ นี่ต้องมีอาหารปลาดุก อยู่ด้วยนะลืมบอกไป เราใส่อาหารปลาดุกเข้าไปหน่อยนะฮะ นะครับดีที่ บ่อเรามีเลี้ยงปลาดุกไว้ โอเค พอเพื่อนหยิบมา ใส่ครบแล้วคนนะครับ วันละอย่างน้อยวันละครั้งนะฮะจะดีที่สุดเลย นะครับ เอาว่าจบคลิปเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมก็มาขอไส้ปลาเขาที่ตลาดนะครับ นี่มันอยู่ในตลาดเนาะ เดี๋ยว ผมก็จะเอาแตงโม <laughs> แตงโมนะฮะ แตงโมไปฝากเขาด้วย นะครับ แตงโมที่ไร่ข้างๆแหละสวนผมยังไม่มี นะครับ ก็มาคะเมื่อเช้ามาหาเขาแล้วเขาบอกว่า เออ ไม่ต้องซื้อหรอกเดี๋ยวเขาให้เลยไอ้เราก็ทำไงเราก็เลยต้องเอาแตงโมมาแลกกับเขาเนาะ คืออย่าบอกว่าแลกเลยเหมือนน้ำใจแลกน้ำใจแล้วกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมไปกันแต่ผมไม่กล้าถ่ายเขานะ กลัวเขาแบบเออเพราะเพิ่งเจอเขาครั้งแรกด้วยเดี๋ยวเขาตกใจนะครับเดี๋ยวได้ปลามาแล้วผมถ่ายถ่ายให้ดูแล้วกันว่าผมใส่ในถังนี้มานะเขาบอกให้เอาถังมาด้วย แม่ค้าที่นี่ใจดีนะครับที่กบิน เอาละเดี๋ยวผมพอดไว้ก่อนนะครับ โอเคผมก็ได้ไส้ปลาหัวปลามาแล้วอยู่นี้เต็มเลยนะ เนี่ย ก็โอ้โห อันนี้น่าจะมีสักสิบกว่าโลนะ หนักมากอยู่นะ นะครับอันนี้ก็เป็นตลาดกบินบุรีนะฮะ จังหวัดปราจีนนะฮะอำเภอกบินบุรี ก็ ถ้าเพื่อนมาเที่ยวที่ ปราจีนหรือกบินบุรีก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะเป็น พวกโบราณสถานน้ำตกนะครับตลาดเก่า แต่อันนี้ไม่ใช่ตลาดเก่านะนี่เป็นตลาดใหม่ โอเคผมให้ดูอีกทีนึง ก็เดี๋ยวผมก็เอาไปใส่หมักกับพอดอสอง ที่เมื่อเช้าผมทำเอาไว้แล้วนะครับ เมื่อเช้าผมหมักเอ่อพวก เอ่อน้ำหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ทำเกษตรก็ต้องประหยัดที่สุดนะครับ ผมก็บอกเขาว่าเดี๋ยวอีกสองสามเดือนผมมาขอใหม่นะเขาก็โอเคไม่มีปัญหา นะครับเขาบอกโอ้ถ้าเป็นช่วงเทศกาลนะได้เยอะกว่านี้อีก บอกเอาแค่นี้ก็พอแล้วนะสิบกว่าโล โอ้ผมเริ่มหนักแล้วอันนี้น่าจะประมาณสัก สิบห้าโลได้ โอเคผมลาไปก่อน
ผมเลิกแคร์เลิกอยากมีสังคมนานแล้วล่ะครับ คุณเคยถามตัวเองกันบ้างไหม ถ้าไม่มีเงิน พวกคุณจะเหลือเพื่อนกันกี่คน คุณเคยคิดบ้างไหม ว่าถ้าคุณไม่มีผลประโยชน์ ใครจะถามหาคุณ คนที่มีเพื่อนน้อย ไม่ใช่คนที่น่าสงสาร แต่คนที่มีเพื่อนเยอะ แต่หาความจริงใจไม่ได้สักคนต่างหาก ที่น่าสงสาร เป็นแบบนั้นผมไม่เอา